หวานบ้านนะคะ จะออก ออกดอกแล้วก็ออกลูกไหมคะ เต็มไปหมด เดี๋ยวเราจะเก็บไป นึ่งจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ นึ่งจิ้มน้ำพริกก็ได้ คือเราจะเอาไป นึ่งแล้วก็ไปทำส้มตำนะคะ เห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ นะคะ ผักหวานบ้าน เขาออก เป็นพวงพวงเลยนะคะ ทีแรกก็กินไม่เป็น อันนี้ชาวบ้านเขาบอกว่ากินได้ ก็เลยลองค่ะ เนี่ย ดอกเขาจะออก ใต้ใบนะคะ ดอกจะออกใต้ใบ นู่นนะคะ ดอกจะออกใต้ใบ เนี่ยเต็มไปหมดเลย ต้องเด็ดใบช่วยนิดไหมคะ ดอกเขาจะออกใต้ใบ เราต้องเด็ดใบช่วยนิดนึง ถึงจะเห็นนะคะ อันนี้ลูกยังเล็กอยู่นะคะ ถ้าเผื่อมัน มันขาวเนี่ยกินไม่ได้แล้วนะคะ แก่ต้อง ต้องปล่อยไว้ทำพันธุ์ นี่ค่ะ เต็มต้นไปหมดเลย เห็นไหมคะ ออกดอกเขาออกใต้ใบ เต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยเขาจะออกใต้ใบ เห็นไหมคะ ดอกออกใต้ใบ ดอกออกใต้ใบเต็มไปหมด อันนี้ก็ลูกยังเล็กค่ะ นู่น นี่ เห็นไหมคะ นะคะ ต้นผักหวานเขาก็สูงอะค่ะ เราต้องคอยตัดมันนะคะ ผักเขาเรียกผักหวานบ้านค่ะ เนี่ยลูกอ่อนๆแล้วก็เก็บไป นึ่งจิ้มน้ำพริกได้ แก่แล้วก็ขาวๆก็ไว้ทำพันธุ์ค่ะ เห็นไหมคะ หวานนะคะ เอาไปต้มจืดนึ่งจิ้มน้ำพริกได้ค่ะตำลึงหวานค่ะ อันนี้ เขายังไม่บานนะคะ
นี้
ผักกาดน้ำนะคะ watercress อันนี้สีเขียว เศรษฐกิจเพียงพอค่ะ คุณพ่อสอนให้ปลูกตั้งแต่เล็ก มา มาถึงสมัยต้นหนึ่งพวงนี้ก็เยอะนะคะ
สมัยรเก้า
เม็ดเขาขึ้นที่ไหน เขาก็จะ ออกลูกออกยอดให้เรา ถ้าเผื่อเม็ด ใช้ปลูกเม็ดเนี่ยเขามีรากแก้วนะคะ เขาจะทน เราก็ต้องคอยตัดเดี๋ยวหมดดอกหมดลูกแล้วก็ตัดเขาเขาจะได้แตกเป็นพุ่มเตี้ยๆ ถ้าพริกขี้หนูสวนที่บ้านก็มีนะคะ
ผักหวานบ้า
ลงมาสายหน่อยไม่ได้นกมันกินหมด นกมันแย่งกินหมดค่ะ ก็พอได้เก็บกินเก็บใช้อยู่นะคะ นี่ก็แปลกนะคะ ปลูกเนี่ยไม่ค่อย รอดหรอกค่ะ อันนี้นกมันกินแล้วมันก็ขี้นะคะ เห็นไหมคะ เม็ดก็ได้กินอยู่แล้วค่ะ เก็บได้ทุกวัน ปลอดสารพิษค่ะ ไปซื้อเขาอู้เขาฉีดยา คะน้า ผักผงชูรสหรือคะน้าเม็กซิกันค่ะ เนี่ยก็พอได้เก็บไปนะคะ ไปนึ่ง ไปผัดน้ำมัน จิ้มน้ำพริกเก็บยอดอ่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ ปลอดสารค่ะ นกยังไม่กินนะคะ เจอสีแดง ไม่งั้นเขาเห็นแดงไม่ได้ เขาจะมากินอันนี้มันหลงอยู่ แคเตี้ยค่ะ แคเตี้ยเนี่ย เราปลูกไว้เราก็จะได้กินทั้งยอด ทั้งดอกกันนะคะ ตอนที่น้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยค่ะ ก็ได้ดอกเขาเนี่ยค่ะ มาแกงส้มมั่ง เอามาใช้แทนผักบุ้งค่ะบ้างค่ะ แทนผักบุ้งเวลาทำเย็นตาโฟนะคะ เพราะว่า เออเราหาผักบุ้งไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ ก็ปลูกไว้ก็ได้ใช้นะคะ ทั้งยอดทั้งดอกแล้วเขามีประโยชน์มากมายค่ะ
เห็นไหมคะ พอเช้าเราก็ ถือภาชนะลงไปเดินที่สวน แล้วก็เก็บผักในสวนเนี่ยค่ะ ปลอดสารพิษ แล้วก็สดๆนะคะ วิตามินเยอะ เพราะเก็บซื้อตลาดเขาเก็บมา กว่าจะผ่านมาวันสองวันวิตามินก็ไปหมดเนี่ย ก็ได้ถั่วพูนิดหน่อยยอดแคดอกแค ลูกผักหวานบ้าน ตำลึงหวาน ไอ้ ผักคะน้าเม็กซิกันหรือผงผักชูรสค่ะ ก็ได้มะเขือพวงที่บ้าน ส้มจี๊ดพริกสวนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ตำน้ำพริกกินนะคะ เพราะจะเป็นคนชอบกินผักมากๆ ฉะนั้นเวลาไปซื้อเขาเนี่ย ถึงมาล้างยังไงก็ไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะ เขาฉีดสารบางทีเนี่ยเขาก็ บอกว่าเขาไม่ได้ฉีด เขาปล่อยให้แมงกินก่อน พอแมงกิน ใกล้ๆจะมาขายปล่อยให้แมงกิน พอแมงกินเสร็จ ก็เอา เอายาฉีด ฉีดวันนี้พรุ่งนี้เก็บมาขาย คิดดูสิคะมันสะสมอยู่แค่ไหน เคยไปที่ ที่เชียงใหม่อะค่ะ แล้วก็ไปไปดูดอกบัวตอง แล้วก็เจอ ไอ้กะหล่ำปีเนี่ยกองเบ้อเร่อเลย ก็ถามชาวบ้านว่าเจ้าของเขาไปไหน เขาถามคุณว่าทำไมเหรอ บอกอ๋อเขาขายไหมเนี่ย ฉันจะซื้อ บอกคุณอยากกินคุณเก็บเอาไปเลย เอ้าแล้วเขาไม่ว่าเหรอ เขาเอาไปขายตลาดแล้ว แต่ว่าขายไม่หมด เขาก็เลยเอากลับมา กองไว้เนี่ย ใครจะเอาก็เอาไป เอ้า ทำไมไม่เอาไปให้หมูกิน เขาบอกหมูกินหมูก็ตาย เอ้า <laughs> แล้วเขาไม่กลัวพวกเราตายเหรอ ไม่กลัวบาปเหรอ โอ้ เพื่อเพื่อความอยู่รอด เวลาเขาจะกินน่ะ เขาก็ปลูก เขาไม่ฉีดยานี่คะ แต่เขามาขายเราน่ะ ใคร กิน อาหาร กินผักตามร้านน่ะ ถึงไม่ค่อยแน่ใจไง เขาล้างไม่เกลี้ยงหรอกค่ะ ต้องล้างให้เกลี้ยงนะคะ ล้างน้ำเปล่า สักสองสามน้ำ แล้วก็แช่น้ำใบลังจืดขยำหรือเบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็ล้างน้ำอีก เพื่อชีวิตของเราเห็นไหมคะ คนเดี๋ยวนี้ถึงอายุสั้นสุขภาพไม่ดี